สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูความเห็นของชาวเวียดนามกันนะครับ เกี่ยวกับการที่คนไทยหรือว่านักธุรกิจชาวไทยเนี่ยได้เข้าไปเทคโอเวอร์ธุรกิจทั้งรัฐวิสาหกิจและเอกชนในประเทศเวียดนามนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยประเทศไทยเนี่ยลุยไปแล้วกว่า 650 โครงการเป็นเงินรวมกว่า 4.16 แสนล้านบาทนะครับ ซึ่งธุรกิจที่เข้าไปลงทุนเนี่ยก็มีทั้งค้าปลีก ค้าส่ง อุตสาหกรรมอาหาร อุตสาหกรรมแปรรูปอาหารสัตว์ อุตสาหกรรมประมง ปิโตรเคมี โลจิสติกส์ นิคมอุตสาหกรรม และยังมีอีกเป็นจำนวนมากนะครับ ปัจจุบันเนี่ยประเทศไทยเนี่ยก็ถือว่าเป็นนักลงทุนรายหนึ่งที่สำคัญของประเทศเวียดนาม แต่เราก็ยังไม่ติด1ใน5นะครับ โดยประเทศที่มีการลงทุนสูงเป็นอันดับต้นๆเนี่ยได้แก่ประเทศไต้หวันนะครับ ประเทศเกาหลีใต้ โดยเป็นฐานการผลิตสินค้าอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ทั้งนี้เนี่ยประเทศเวียดนามในปัจจุบันก็เป็นที่ดึงดูดใจสำหรับนักลงทุนเกี่ยวกับสินค้าไฮเทคทั้งหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซัมซุงจากประเทศเกาหลีใต้ บริษัท TMSC ผู้ผลิตชิปรายใหญ่ที่สุดของโลกจากประเทศไต้หวัน รวมถึงบริษัท Intel ซึ่งกำลังจะเข้าไปตั้งโรงงานผลิตชิปที่ประเทศเวียดนามนะครับ เนื่องจาก FTA หรือข้อตกลงทางการค้าของประเทศเวียดนามเนี่ยมีกับ 52 ประเทศทั่วโลกในขณะที่ประเทศไทยเนี่ยมีเพียง 18 ประเทศทั่วโลก นอกจากนี้เนี่ยประเทศเวียดนามเนี่ยยังมีการควบคุมมาตรการโควิดเนี่ยได้ดีกว่าประเทศไทยนะครับ ซึ่งมาตรการซีโร่โควิดของประเทศจีนเนี่ยเป็นแรงกดดันทำให้นักลงทุนชาวต่างชาติต่างย้ายฐานการผลิตไปที่ประเทศเวียดนามนะครับ นอกจากนี้แล้วเนี่ยค่าแรงขั้นต่ำของประเทศเวียดนามเนี่ยเมื่อเทียบกับ 10 ชาติประเทศอาเซียนเนี่ยอยู่ในลำดับที่ 8 นะครับ เฉลี่ยวันละ 150 บาทถึง 205 บาท ในขณะที่ประเทศไทยมีค่าแรงขั้นต่ำอยู่ที่ 313 บาทถึง 336 บาท หรือแพงกว่าเกือบ 2 เท่ากับประเทศเวียดนามนะครับ เราไปดูความเห็นของชาวเวียดนามกันดีกว่าครับ ว่าเขาคิดเห็นอย่างไรกับการที่คนไทยเข้าไปเทคโอเวอร์กิจการในประเทศเวียดนามกันนะครับ โดยความเห็นแรกก็ประเดิมว่ายินดีต้อนรับการลงทุนจากไทย แต่จำนวนการลงทุนของคุณมันน้อยนิด คุณลงทุนเท่าซัมซุงก่อนค่อยภูมิใจ ความเห็นที่2นะครับ เป็นเรื่องที่น่ายินดีในการลงทุนในธุรกิจ แต่เราสงสัยว่าทำไมเขาไม่ลงทุนที่ไทยแต่ไปขยายกิจการในประเทศเวียดนาม ในวงการเครื่องดื่มของเวียดนามเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ แต่ค้าปลีกส่วนแบ่งการตลาดของเวียดนามยังอยู่ที่ 80% โดยความเห็นนี้นะครับกำลังจะบอกว่านักธุรกิจชาวไทยเนี่ยได้ไปเทคโอเวอร์ซาเบโคนะครับ ซึ่งเป็นวิสาหกิจของรัฐบาลเวียดนาม ซึ่งตรงนี้เนี่ยชาวเวียดนามค่อนข้างเสียดายนะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยนักลงทุนจากไทยก็ได้มีการไปเปิดห้างค้าปลีกชื่อดังนะครับในประเทศเวียดนาม แต่ว่าก็ยังมีส่วนแบ่งการตลาดเนี่ยได้ไม่เท่ากับธุรกิจท้องถิ่นของชาวเวียดนามนะครับ เรามาดูความเห็นต่อไปกันดีกว่านะครับ คูปมาร์ทราคาสินค้าแพงกว่าบิ๊กซีและเมโทรแต่คนยังเข้าเป็นจำนวนมากรู้หรือเปล่าว่าทำไมสำหรับความเห็นนี้นะครับเขากำลังจะบอกว่าคูปมาร์ทเนี่ยเป็นร้านค้าปลีกในประเทศเวียดนามนะครับซึ่งราคาสินค้าเนี่ยแพงกว่า chain ร้านค้าจากประเทศไทยนะครับแต่คนก็ยังแห่ไปอุดหนุนเนี่ยเนื่องจากเขากำลังจะบอกว่าคนเวียดนามเนี่ยเป็นมีความรักชาตินะครับแล้วก็ไปซื้อสินค้าในแบรนด์ของประเทศเขาเอง ต่อมานะครับไปดูความเห็นต่อมากันเลยดีกว่าเวียดนามเนี่ยสินทรัพย์มากกว่า 90% เนี่ยเป็นสินทรัพย์ของประเทศเวียดนามแต่ธุรกิจของชาวเวียดนามเนี่ยอยู่ในมือของนักธุรกิจคนจีนความเห็นนี้นะครับก็ต้องบอกว่าชาวต่างชาติเนี่ยเขายังไม่ทราบนะครับว่าคนจีนที่อพยพมาอยู่ในประเทศไทยเนี่ยปัจจุบันเนี้ยเขาไม่ได้คิดว่าเขาเป็นคนจีนแล้วนะแต่เขาคิดว่าเนี่ยเขาเป็นคนไทยเขาพูดภาษาไทยเขาใช้ภาษาไทยเขาเป็นนักธุรกิจชาวไทยเขาไม่ได้ดีแคร์ว่าเขาเป็นนักธุรกิจจีน ซึ่งจริงๆประเด็นนี้เนี่ยเดี๋ยววันหลังผมจะคุยเรื่องทำไมคนจีนเนี่ยที่เข้ามาอยู่ในประเทศไทยเนี่ยถึงกลมกลืนเป็นคนไทยในขณะที่คนจีนพ้นทะเลเนี่ยซึ่งอพยพไปที่มาเลเซียสิงคโปร์อินโดนีเซียเนี่ย เขาก็ยังคิดว่าเขาเป็นคนจีนพูดภาษาจีนไม่ได้พูดภาษาท้องถิ่นและยังใช้ชื่อจีนนะครับอันนี้เนี่ยน่าสนใจมากเดี๋ยวเราจะมาคุยกันทีหลังดีกว่าความเห็นต่อมานะครับความเห็นนี้ก็เป็นความเห็นของชาวเวียดนามท่านหนึ่งนะครับบอกว่าไม่เป็นไรอีกหน่อยเวียดนามก็จะเข้าซื้อกิจการของไทย ก็มีคนมาตอบความเห็นนี้ครับว่าคุณควรพยายามมากขึ้นกว่านี้อย่าฝันและอยู่หน้าคีย์บอร์ดจนเกินไป แล้วก็มีคนมาตอบกับอีกความเห็นหนึ่งนะครับว่า ผมไม่เคยเห็นนักธุรกิจเวียดนามไปซื้อกิจการของชาติไหนเลย ความเห็นต่อมานะครับ อันที่จริงแล้วเนี่ยคนไทยไม่ประสบความสำเร็จมากนักสินค้าไทยไม่ถูกจริตกับคนเวียดนามฉันได้ยินว่ามีแต่ชาวตะวันตกเท่านั้นที่ชอบอาหารไทยมีแต่หนอนและจิ้งหรีดแต่ก็มีคนตอบกลับมานะครับว่าใช่แล้วตอนนี้ผู้บริโภคชอบใช้ผลิตภัณฑ์เกาหลีญี่ปุ่นและเวียดนามน้อยคนที่จะใช้สินค้าไทยแต่ก็มีฝรั่งชาวตะวันตกมาตอบกลับว่ามันใช่หรือ555ความเห็นต่อไปนะครับบอกว่าคนไทยไม่ได้สังเกตว่าจะต้องจ่ายเงินเดือนให้กับคนเวียดนามมากขึ้นเนื่องจากเศรษฐกิจของเวียดนามโตวันโตคืนค่าแรงขั้นต่ำเราเพิ่มขึ้นอยู่ทุกปีอีกทั้งการพัฒนาจิตใจสำนึกของคนเวียดนามและความรักชาติจะสูงขึ้นอีกหน่อยคนไทยก็ต้องขายธุรกิจคืนคนเวียดนามอุตสาหกรรมไทยเทคโนโลยีต่ำไม่เหมือนกับเวียดนามที่มีอุตสาหกรรมไฮเทคเช่นซัมซุง TMSC หรือว่าธุรกิจยานยนต์เช่นวินฟาส สำหรับความเห็นนี้เนี่ยก็มีคนตอบกลับมานะครับว่าเป็นเรื่องที่ยากมากที่ประเทศโลกที่ 3 จะสามารถเจาะตลาดที่พัฒนาได้แล้ว ยกเว้นสายการบินเวียดเจ็ต คนไทยจะตกงานและไม่มีงานทำ แต่ก็มีคนกลับมาตอบนะครับว่าธุรกิจการบินของประเทศเวียดนามเนี่ยมีสัดส่วนที่ไม่มากในประเทศไทย ความเห็นต่อไปเลยนะครับ บอกว่าโดยทั่วไปแล้วคุณจะต้องพยายามอย่างมากที่จะแซงไทย 10 ปีก็แล้ว 20 ปีก็แล้ว เรายังไม่แซงประเทศไทยเลย อีกหน่อยบนโต๊ะกินข้าวอาหารค่ำคนเวียดนามคงมีแต่อาหารไทย สำหรับความเห็นเนี่ยผมก็ ยกตัวอย่างมาเพียงเท่านี้นะครับ ส่วนใครเนี่ยที่อยากจะไปติดตามเพิ่มผมก็ได้ลง ที่มาอยู่ด้านล่างแล้วนะครับ จากการที่ผมเข้าไปอ่านความคิดเห็นในกระทู้เนี่ย ผมขออนุญาตวิเคราะห์ว่า คนเวียดนามเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยยังมีความรู้เรื่องการค้าระหว่างประเทศเนี่ยไม่มากพอนะครับ เหตุผลที่บริษัทใหญ่ๆไปเปิดตัวในประเทศเวียดนามเนี่ย เช่น Samsung หรือว่า TMSC เนี่ย หรือว่า Foxconn เนี่ย เหตุผลหลักๆเนี่ยเป็นเรื่องของโลจิสติกนะครับ จริงๆในประเทศไทยเนี่ยโครงสร้างพื้นฐานเราดีกว่าเขาเยอะนะ แต่วัตถุดิบเนี่ยส่วนใหญ่จะต้องนำเข้าจากประเทศจีนโดยทางเรือก็จะใช้เวลาประมาณ 2-3 สัปดาห์กว่าจะมาถึงท่าเรือในประเทศไทยนะครับ แต่ถ้าเกิดสำหรับประเทศเวียดนามเนี่ยสามารถขนส่งเข้ามาทางถนน แล้วเขาก็กำลังจะทำทางรถไฟเนี่ยไปประเทศเวียดนามเหมือนโคมไฟรถความเร็วสูงไทยจีนนะครับ ที่ผ่านประเทศลาว เพราะฉะนั้นเนี่ยในอนาคตเนี่ยการเคลื่อนย้ายหรือว่าการโลจิสติกสินค้าหรือว่า supply chain เนี่ย ก็จะสะดวกยิ่งขึ้นในประเทศเวียดนามในขณะที่ค่าแรงขั้นต่ำเขาเนี่ยต่ำกว่าไทยเกือบ2เท่า อย่างไรก็ตามนะครับ ผมจะบอกว่านักธุรกิจชาวไทยเนี่ยที่ไปลงทุนในประเทศเวียดนามเนี่ยต่างเป็นบริษัทขนาดใหญ่นะครับ เรามาดูตัวอย่างกันดีกว่านะครับ ว่าบริษัทใหญ่ที่สุดของเวียดนามเนี่ยคือวินกรุ๊ปเนี่ยมีรายได้เท่าไหร่ ในปี 2563 เนี่ยวินกรุ๊ป มีรายได้ประมาณนะครับ 5,500 ล้าน US ดอลลาร์นะครับ ในขณะที่บริษัท ที่มีหลายๆธุรกิจนะครับ เป็นบริษัทอาหารขนาดใหญ่เนี่ยและมีหลายกลุ่มกิจการเนี่ยมีรายได้ทั้งปีนะครับ 82 พันล้าน US ดอลลาร์ มากกว่าเกือบ 14 เท่านะครับ ดังนั้นเนี่ยการที่ กลุ่มทุนของประเทศไทยไปลงทุนในประเทศเวียดนามเนี่ย ก็จะทำให้ธุรกิจของเราเนี่ยก้าวไปสู่อีกขั้นในการจากเรารับการลงทุนจากต่างชาติ เป็นการเข้าไปลงทุนในต่างชาติ เหมือนที่ประเทศญี่ปุ่นและเกาหลีใต้เนี่ยเคยทำมาเมื่อสมัย 30 ปีก่อน แล้วจริงๆแล้วเนี่ยผมอยากให้ทุกท่านมองอีกมุมหนึ่งนะครับว่า เราในฐานะเป็นคนอาเซียนด้วยกันเนี่ยเราก็ควรจะสนับสนุนชาวอาเซียนด้วยกันเนี่ยให้มีเศรษฐกิจแข็งแรงไปด้วยกันนะครับ ถ้าเกิดเขาเศรษฐกิจดีขึ้น เราก็ขายสินค้าได้มากขึ้นและเราก็รวยขึ้น เราจะรวยไปด้วยกัน สู้ต่อไปชนะแน่นอนครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปความคิดเห็นของชาวต่างชาตินะครับ ยังไงเนี่ยฝากกดตามกดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อติดตามคลิปดีๆ แล้วช่องของเราเนี่ยก็จะมีคลิปดีๆ มีสาระมาให้ท่านรับชมอีกนะครับสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากนะครับ สวัสดีครับ